สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ วันนี้พาพี่พาน้องครับผม ออกมาทงไห่ทงนาครับ พอฤดูการทำนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยครับ รู้สึกว่าเพิ่งจะเกี่ยวเข้าไปวังหนึ่งนี่เนาะครับเนาะ ฮอดฤดูการ ดำนาอีกแล้วครับผมดำนาหว่านข้าวอีกแล้ว ยังบ่ทันได้พักเซาเมื่อยพอส่ำใดหนึ่งครับผม ฮอดฤดูการเฮ็ดนาอีกแล้ว อ่ะจั่งซี้ล่ะครับผมชีวิต ลูกชาวนาเนาะครับเนาะ เฮ็ดก็พอได้อยู่ได้กินครับผมบ่ได้ซื้อเพิ่นก็ประหยัดไป ประหยัดการค่าซื้อข้าวไปเนาะครับเนาะครับ มื้อนี้ก็ออกมาหว่านข้าวครับพี่น้องนี่ครับหลังจากที่เราได้ไถเปิดนาดินไว้แล้วหรือว่าไถฮุดนะครับ เพราะว่านานี่สิบ่ได้ดำมาแล้วครับผม ใช้ การเฮ็ดนาแบบนาหว่านครับ นาหว่านมื้อนี้ก็ออกมากับแม่กับอุ้ยคือเก่าครับผม หลังจากที่พักกินข้าวเที่ยงแล้วก็หว่านครับมื้อนี้ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงแลงแล้วครับผม คือหว่านนี่คือไร่สุดท้ายแล้ว ครับ กลางเว็นแดดครับผมเลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ อุ้ยหว่านแล้วตรงนะ อุ้ยหว่านแล้วเนาะทางนั้นเนาะ นี่ครับ หว่านลงแบบนี้นะครับผมนี่วิธีการหว่านเขา นี่ครับ หลังจากที่เฮาไถเปิดหน้าดินแล้ว แล้วก็หว่านเขาใส่ครับผมหว่านแล้วก็เอารถไถมาปั่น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 ครับผมปั่นเพื่อให้ เอาเอาดินกบกบเม็ดเขามันลงใต้พื้นเนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวสิผมสิถ่ายเบิ่งว่ารถไถวิธีการปั่นปั่นจังใดเนาะครับเนาะเม็ดเขาเฮาก็สิอยู่ใต้พื้นดินรอบบัดนี้ครับ ฝนมาก็รองอกครับผมบัดนี้ ถ้าฝนมาก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็งอกแล้วครับผม นี่ครับ แม่กับอุ้ยกับว่านครับ
ไอ้นี้ได้ละตันหนึ่ง
อืม ตันหนึ่งเลยพ่ออุ้ย
ปีเมื่อกี้ได้ตันหนึ่งอ่ะ
เออปีเมื่อกี้นี้ ไอ้ตีตีเป็นสอบสี่สิบสอบเนาะ
ได้ขี่เรือเกี่ยว
สามสิบกว่า
สามสิบสองเนี่ยมันได้
อืม สอบน้ำตาลได้เนาะ
ทาน
อืมแต่ว่า ปีเมื่อกี้นี้ไห่นี่เขาได้พายเรือเกี่ยวเนาะแม่เนาะเพราะว่าน้ำมันท่วมครับไห่นี่เพราะว่ามันติดหนองน้ำใหญ่นี่
อยู่ปากหนองเปือยใหญ่
แม่นครับ อยู่ติดกับห้วยหนองเปือยใหญ่เลยเนาะแม่เนาะไห่นี่
อืมพอดี น้ำฝนมาหลามันเลย
อืม เมื่อทงเมื่อทงมีไห่นี่ครับงามกว่าหมู่เพราะว่าใกล้น้ำนี่ <laughs> แต่ฝั่งทางพุ่นได้สูบน้ำใส่ครับผม ทงนี่บ่แม่นทงที่เอ่อเฮาเฮ็ด ที่ทำการเฮามันไทบ้านเนาะครับเนาะจะเป็นอีก จะเป็นอีกที่หนึ่งครับผม
มันหน้าร้อนมันหน้าลุ่ม
อ๋ออยู่พุ่นเป็นหน้าดอนหน้าโคกเนาะ อันนี้หน้าลุ่มครับผมนี่ ที่ลุ่มดินก็ต่างกันได้ครับทงผู้ดินทรายนี่ ทงนี้จะเป็นดินเหนียวครับผม ดินเหนียวดินดินร่วนนี่ครับ ผมมาขุดเอาดินอยู่หน้านี่แหละครับที่เอาไปปลูกลิ้นจี่กับทุเรียนนะครับ แต่ยังบ่ทันได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องได้ชมเพราะว่ายังบ่ได้ปลูกครับลิ้นจี่ถ้า ถ้าให้หมดยามร้อนคักๆก่อนครับเพราะว่าลงไปปุ๊บยามมันตาย เสียดาย เออร้อนคักโพด แต่ว่าปรุงดินไปยังไว้เรียบร้อยแล้วครับผมสิปลูกลิ้นจี่กับทุเรียนใส่คันนาครับ เป็นไร่นาสวนผสมครับผม มีอยู่มีกินในไร่นาไร่เดียวนะปลูกสิสิปลูกใส่สุอย่าง อุ้ยยังหัวอยู่ <laughs>
นี่สิบไร่
เออนานาทงนี้จักไร่นะของอุ้ยสิบไร่บ่อุ้ย สิบไร่ครับ แต่อีกทงหนึ่งที่เฮ็ดเทียงหน้าน้อยอ่ะคือ ห้าห้าสิบสองไร่บ่แม่ ห้าสิบสามไร่เนาะทงนั้นทงนี้สิบไร่ครับทงนี้หน้างามผัดหน่อยครับผม หน้าโคกหน้าดอนผัดหลาย หน้าลุ่มผัดมีหน่อย <laughs> ครับ ของอุ้ยซอบนี่ครับผม มาเด้อพี่น้องมาหว่านเขาหว่านน้ำช่วยกัน หลังจากหว่านไห้นี้แล้ว ไห้สุดท้ายแล้วครับไห้นี้เพราะว่าหมู่เว้นนี่บ่ได้ถ่ายครับแดดฮ้อนคือจังหวะละฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว ไห้นี้แดดลมลมตกแน่มี เอ่อ จังใดดีล่ะ จะมีโอกาสได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับผม ครับ
แห้ง
แดดแห้งหมู่เว้นนี่ สิบไร่ครับผมมื้อนี้หว่าน
เปียก
หว่านมือเดียว
เปียกหมด
ใส่เครื่องหว่านกับกับคนหว่านเองนี่ต่างกันหลายบ่อุ้ย
ต่างกัน
บ่บ่ถึกใจบ่ใส่เครื่องหว่าน
เปลืองเข่า
ไอ้มันแห้งบ่ให้มันหนัก
โอ้
เปลืองเข่านะ
มันยัง
บ่มันปรับได้นะแม่
ต้องอย่างเร็ว
บ่บ่ปรับ
เครื่องยนต์มันต้อง
ปรับอันนั้นปรับไอ้เข่าออกค่อยก็ได้ออกลายก็ได้ ปรับลมแห้งมันสิมีปรับลมกับปรับเข่าสองอย่าง
ใส่แห้ง
เออ
อันนี้ก่อนเรา แบก
มันเขาเบรก
อืม
แล้วแล้ว
เราซื้อเครื่องจักบาทฮะ เราซื้อเครื่องจักบาท
เครื่องไอ้กบ
อ๋อ เพิ่นเพิ่นมีให้เช่าพร้อมบ่
ถ้าเขาพ่นให้เขาคิดไร่ละร้อย
อืม
ปั่นกะไทยปั่นกะเจ็ดร้อยละพ่นอีกร้อยหนึ่งเป็นแปดร้อยละตีเป็นไร่ละแปดร้อยละ
อืม ถ้าเครื่องละสามพันนี่ ขายเขาเฮาก็ได้คืนแล้วตัวปลายปีเนาะ
อืม
เอามาลองเบิ่งจักเครื่องเอา
ลองเบิ่ง
เออ ขายเขาปีนี้ก่อนจะไปซื้ออุ้ยบอกให้นี่ได้แล้วตันหนึ่งนี่สบายนี่ <laughs> เนาะอุ้ยเนาะ ใส่ ใส่ข้าวเหนียวมาเลยบ่แม่อยู่นี่
เอาเนื้อ
สิบไร่นี่
ปีกายนี่เขาใส่ให้นี่ให้เดียว
ข้าวเหนียวให้เดียว
ปีนี้แม่ใส่อีกให้เทิงอีก
โอ้
เพิ่มอีก เพราะว่าข้าวเหนียวเขามันหน่อย
เออเออครับ อืมอืม
หน้าไส้มันบ่ได้เดี๋ยวเลยเดี๋ยวซะ
อืม
หน้าไส้ได้จักสอบสี่สอบข้าวเหนียว
อืม
ข้าวเจ้าก็ได้จักสอบ
เพราะว่าปีเมื่อกี้น้ำบ่มาเขาทงนาตายหมดเด้
แม่น
ได้กินย้อนทงนี้เด้
ได้กินย้อนให้นี่แหละ
ปีก่อน ให้นี่ให้กินย้อนให้นี่แหละนี่ได้ตันหนึ่ง
ข้าวเหนียวค่ะ
ครับ เขาก็บ่ได้ขายครับเฮ็ดนาเมื่อยหมดปีปีกายนี่
เฮ็ดจั่งใดมันแล้ง
มันแล้งครับผม นา นาโคกหรือว่านาดินทรายนะ บ่มีฮอดข้าวให้เกี่ยวครับผม
ลงทุนก็หลาย
ครับ จ้างรถเกี่ยว จ้างรถไถ
เกี่ยวก็เจ็ดร้อยไถก็เจ็ดร้อยละต่อไร่
ครับ อือ เออ ไถปั่นอีกครับอันนี้
ค่าปุ๋ยค่าหยังอีก
นี่นะครับ ชีวิตชาวนาพี่น้อง สู้ไป
แต่เฮ็ดไปก็มีความสุขเลยล่ะ
เอ้ย เขา เขาบ่ได้ซื้อเนาะ แต่หาเมื่อยนี่แหละ
เมื่อยก็อดเอา
<laughs> นี่แหละครับ ลูกชาวนา
ชีวิตชาวนา
ผม
สวรรค์ชาวนาเฮานี่
ผมไถนาเป็นตั้งแต่ป ปสามหรือปสี่นะแม่ เขาขับรถไถเดินตามนะ
สามปสี่
อ่า ปสาม ปสี่นี่แหละครับ ขับรถไถเดินตาม คืออุ้ยชอบ สอนให้ครับผม สอนให้เป็นก็ห่าวแล้วตอนนะ พอเป็นคักเลยอยากขี้คร้านได้ครับบัดนี้ โอ้ยว่ะ บ่น่าเป็นเลย
ดำนา ดำนาก็เป็น
<laughs> ครับแต่
ฮอดปวชสามแล้วหยุดจึกเลย
ดำบ่เป็นแล้วบัดนี้
บ่ดำเลย
<laughs> บ่ดำกะ
บ่ช่วยแม่เลย
บ่ดำกะเฮ็ดอย่างอื่นครับ กะไถ กะเป็นคนไถคนคาดครับผม แม่กะดำครับ ดำนากับอุ้ยกับยายจั่งซี้นะครับผม เจ้าของก็เลยรับหน้าที่ไถกับคาดให้เลยบัดทีนี้แฮ่งหนักกว่าดำนาอีกตัวบัดนี้แม่ หนักกว่าเก่าอีกครับผม เอาครับผมเดี๋ยวสิไปถ่ายบรรยากาศปั่นนาให้พี่ให้น้องเบิ่งหรือว่า
มันสิงอกก่อน
เดี๋ยวผมสิไปถ่ายเอ่อให้อื่นให้เบิ่งก่อนเพราะว่าถ้าถ่ายให้นี่ปุ๊บมันสิมืดก่อนนะครับเนาะตอนนี้ก็สี่ห้าโมงละครับผม <coughs> เบิ่งบรรยากาศยามแลงครับผม อยู่ทงไฮ่ทงนา เฮามันไทบ้านครับผมนาอุ้ยซอบครับ นี่ครับหลังจากว่านแล้วนี่ครับ รถไถกับพวนครับ เขาฮ้องว่าปั่นเนาะปั่นนาเขาฮ้องทางบ้านผมฮ้องปั่นนา แต่ทางอื่นฮ้องหยังบ่รู้ครับ ทางนี้ก็ว่านแล้วคือกันว่านแล้วก็ปั่นครับผมนี่ มันสิเป็นผานพวนด้านหลังนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ว่านแล้วคือกันนี่ครับนี่สังเกต นี่ครับเม็ดข้าว ว่านแล้วคือกันนี่ครับนี่ ว่านแล้วก็ปั้นแล้วครับอันนี้ ปั้นเพื่อให้ดินกบเม็ดข้าวครับผม พอรอฝนมาก็งอกแล้วครับอาทิตย์นี้ นี่ครับ รอชมกันครับผม เดี๋ยวให้เพื่อนมาปั่นใกล้ๆก่อนผมจะถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ แต่มันอาจจะเสียงดังเนาะครับเนาะ บางที เอ่อพี่น้องทางอื่นเฮ็ดคือกันอยู่บ่ครับนาเฮ็ดนาแบบว่านว่านแล้วก็ปั่นแบบนี้นะครับ แต่ก่อนก็สีดำเอาคือกันล่ะพี่น้อง แต่ซุมื้อนี้มันบ่มีเวลาหลายเนาะครับเนาะ ส่วนมากก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานกัน ก็เลยเฮ็ดนาแบบรวบรัดเขาฮ้องเฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบง่าย เขาว่าง่ายก็บ่ง่ายครับผมครับ ใช้เวลาคือกัน แต่เฮ็ดนาแบบนี้ข้อเสียคือหญ้าหลายครับผม หญ้าหลายเฮ็ดแบบนี้หญ้าหลายครับ ถ้าเราไถไถดำ ตอนมีน้ำจั่งซี้หญ้ามันสี่ห้ามื้อเนี่ยหญ้ามันก็เน่าลงไปในน้ำเลยนะครับผม แต่ว่ามันต้องใช้เวลาดนครับ เพื่อตกกล้า ตกกล้าแล้ว ลกกล้า ลกกล้าแล้วมาดำครับบัดทีนี้มันหลายขั้นตอนเนาะครับเนาะแล้วก็ใช้เวลาหลายครับผม แต่ก่อนเฮ็ดนากับแม่กับอุ้ย รถไถเดินตามเลยครับ ดำเอามื้อละสามสี่ไร่ไถดำเอามื้อละสามสี่ไร่ครับผม ครับ ซุมื้อนี้ก็คือเราบ่มีรถไถใหญ่เนาะครับเนาะเราก็ได้จ้างเพิ่นไถเอาครับ ทั้งไถทั้งพรวนฮอดยามเกี่ยวก็ได้จ้างเพิ่นเกี่ยวคือเก่าครับผม เพราะว่าเราบ่มีรถเกี่ยวบ่มีรถไถ ก็ เฮ็ดไปครับผม พอได้อยู่ได้กิน พอบ่ได้ซื้อข้าวเนาะพี่น้องเนาะเอาครับผมเบิ่งการปั่นนานำกันครับผม นี่ครับ มาแล้วครับรถไถ หว่านแล้วก็ปั่นครับผมนี่ครับ ทางนี้ก็หว่านแล้วครับผมนี่ของอุ้ยชอบนี่หว่านแล้วครับนี่ แต่หน้าหน้าทุ่งหน้าทุ่งดีไซน์หาด ไทยเปิดหน้าดินไว้แล้วครับ แต่ยังบ่ได้หว่าน ไถหุดไว้แล้ว นี่ครับ วิธีการปั่นนาครับผมนี่ อันนี้ก็คือปั่นแล้วก็แล้วเลยครับผมถ่าแต่มาใส่ปุ๋ยวะทีนี้ แล้วก็เป่งน้ำใส่สูบน้ำใส่ สูบน้ำใส่ใส่ปุ๋ยครับผมนี่ครับ วิธีการปั่นนา นี่ครับ รถไถพรวนกบหน้าดินนี่ครับ ครับ <laughs> ไปลง YouTube บอกเพื่อนว่า <laughs> นี่ครับ วิธีการปั่นนานะครับ มีตัดเขามงเขามุมอย่างดีครับผมนี่ ครับ นี่ครับพี่น้อง วิถีชีวิต อีสานบ้านเฮาวิถีชีวิตลูกชาวนาเนาะครับเนาะ ดำนาหว่านข้าวแล้ว หว่านแล้วผัดเกี่ยวครับผม แต่ก่อนสิได้เกี่ยวกับทงใดแล้งก็ได้ไปหาสูบน้ำสูบหยังมาใส่ คือทงนี้อยู่ใกล้แหล่งน้ำก็มีน้ำสูบอยู่ครับ แต่ว่าทงหน้าบ้านนะคือ บ่มีแหล่งน้ำมีอยู่สระน้ำแต่ว่าบ่เพียงพอต่อการเกษตรเนาะครับเนาะ เอาฝนก็ตกแล้วครับบัดทีนี้ ไปเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวไปซอยอุ้ยกับแม่ก่อน เดี๋ยวรถไถ รถไถสีลงปั่นบ่ได้ครับผม เพราะว่ามันเป็นดินเหนียว ไปเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับผมจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ นี่ครับ อันนี้ก็ปั่นแล้วครับผม อีกสองไห่สุดท้ายครับพี่น้องค่ำพอดี นี่ครับ ตอนปั่นนี่เร็วอยู่ดอกครับแต่ตอนไทยนี่ซ่านี่ครับปั่นแป๊บเดียวครับนี่เนาะ นี่ครับ ซ่าตอนไทยครับผม มีสอบยิ้มบุ้ยแล้วแล้วแล้วมื้อนี้ครับ ฝนบ่ตกใส่แล้วมื้อนี้ นี่ครับ ไห่นี่ก็เริ่มปั่นแล้วครับ มื้อนี้แล้วครับมื้อนี้สิบไร่ แล้วก็มื้อหน้าแล้วครับไปต่อกันอยู่ หน้าบ้านครับผมหรือว่าหน้าโคกพู้นละหน้าดินทรายเฮา ครับ หน้าหนองเปื่อยก็เรียบร้อยแล้วครับปีนี้เสร็จไปที่เรียบร้อย ถาแต่เบิ่งน้ำนะครับน้ำลายก็เป่งออกน้ำหน่อยก็สูบใส่ ครับ รถก็กำลังปั่นมาครับ หว่านไว้ถาแล้ว นี่แหละครับ นี่ครับเม็ดเขาเต็มอะยะเอง โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ค่ำท่านค่ำพอดีครับเมื่อนี้